ถ้าได้จังหวะ ถ้าหนูได้จังหวะ ถ้าหนูเลี้ยวข้างนี้นะ หนูจะยกขาขึ้นอีกข้างหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวถ้าน้องวิ่งเป็นแล้วค่อยสอนน้องนะ
แล้ว หนูจะทำให้ดู
อืม
จะทำให้ดูนะแม่
โอเคจ้า
แม่จ๋าถ้าหนูฝึกไปเรื่อยๆนะ
ฝึกไปเรื่อยๆ หนูก็จะวิ่งได้เหมือนพี่อัญญา
แล้วหนูก็สไลด์ ลงมา
มาเลย ดูพี่ดูพี่นะ พี่จะเบรกให้ดู
เดี๋ยว
โอ้โห หมุนเป็นวงกลมเลย น้องนาแค่ไปข้างหน้าให้ได้ก่อน
ยกขาแล้วก็หมุนติ้วที่แม่เห็นไหม
เห็นค่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า
กล้องไม่เห็นเพราะน้องยืนบัง
เหรอ
อืม